ไม่รู้ว่าเธอยังจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยส่งยิ้มให้กันวันนั้น แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอ ฉันทิ้งให้มันผ่านไป ทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันมาคิดขึ้นได้อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้
ที่ต่างๆรวมถึงในส่วนของมหาวิทยาลัยเองนะคะ แล้วก็มีการออกรายการทีวี ซึ่งตอนนี้ถ้าตาม schedule คือผ่านไปแล้ว2รายการนั่นก็คือในส่วนของรายการสายตรงห้องข่าวนะคะของ KTV แล้วก็รายการอีสานวันนี้ แต่ก็ยังมีในส่วนของสื่อวิทยุแล้วก็โทรทัศน์อีกประมาณ3ของจังหวัดขอนแก่นทั้งหมด4สายนะคะ โดยช่วงดำเนินการเนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่6 13 20 มิถุนายนนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราจะทำการประชาสัมพันธ์ตามสื่อสาธารณะนั่นก็คือในส่วนของช่วงถนนคนเดินนะคะ สถานที่คือเป็นถนนคนเดินในช่วงวันที่ 26 พฤษภานะคะ วันที่ 2 วันที่ 9 วันที่ 16 มิถุนายนโดย ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ตามแหล่งชุมชนต่างๆเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งก็คือเพื่อให้เขาได้รับทราบ เป็นการจำหน่ายบัตรด้วย แล้วก็เป็นการระดมทุนหรือขอเป็นในส่วนของ อย่างเช่นเอาเสื้อหรือเอาถุงอิ่มบุญไปจำหน่ายจัดจำหน่ายหรือก็กลายเป็นการขอทุนในส่วนตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกครั้ง
รูปโชว์เสื้อและกระเป๋าด้วยนะคะ
ครับทันตแพทย์พิชัยรัตนกุลครับจากคณะทันตแพทย์
จริงๆเป็นเรื่องของ คลินิกเลยนะคะแล้วก็เป็นศิษย์เก่าของเรารุ่นที่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผมพันตำรวจโทสารกิจราชภักดีนะครับเป็นรองผู้บัญชาการสถานีตำรวจภูธรนาคา
ผมรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์มนตรีสุขอาจารย์ประจำคณะทันตแพทยศาสตร์
ดิฉัน ทันตแพทย์หญิงทัศนีวังศรีมงคลนะคะหัวหน้าภาควิชาทันตกรรมจัดฟันค่ะ
รองศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงสมใจศาสตวาหะนายกสมาคมทันตแพทย์จัดฟันแห่งประเทศไทย
แพทย์พิชิตศรีวันครับรองศ ผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมสภากาชาดไทยครับ
ศึกษาบุญเปลี่ยนค่ะอยู่สำนักงานองค์การวิทยุสภากาชาดไทย สวัสดีค่ะศศิธรรัตนประวิตรค่ะ สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทยค่ะ
ประสิทธิ์อัตรวิเชียรครับหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ช่องปาก
ไมโครโฟนเป็นไรไหมคะอายุเริ่มเยอะแล้วค่ะหูไม่ดี
ครับผมนายแพทย์เสริมศักดิ์สุมานนท์นะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ ครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุวิทย์ อุดมพานิชคณะทันตแพทยศาสตร์
ยุวดีอุปนันท์ค่ะ อนุกรรมการและเลขาฝ่ายพิธีการต้อนรับและประมวลผลค่ะ จากคณะทันตแพทย์ค่ะ
ชุตินันท์ เพ็ญกรุณค่ะ นักประชาสัมพันธ์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ส่วนย้ายมาอยู่ที่ฝ่ายพิธีการนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ทันตแพทย์ดร.ฑีฆายุกร คงจรครับ เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์คณะทันตแพทย์นะครับ ตอนนี้เป็นประธานอนุกรรมการฝ่ายต้อนรับพิธีการและประเมินผลครับ
สวัสดีค่ะ ประทุมมาทาแดงค่ะ นักประชาสัมพันธ์คณะทันตแพทยศาสตร์ เป็นเลขานุการอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ทันตแพทย์หญิงจันทิยา ธวัชภูตานนท์ ณ มหาสารคามค่ะ อาจารย์ประจำคณะทันตแพทยศาสตร์ค่ะ อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรัชญานิเทศสัมพันธ์ นักการพันธมิตรสำนักงานเขตพื้นที่ขอนแก่น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นางธิดาสาลี นายกสมาคมอบตขอนแก่น
สวัสดีค่ะ วิไลคำสวัสดิ์ค่ะ จากคณะทันตแพทยศาสตร์
สวัสดีค่ะณฤมลศิลปภาษานะคะ เป็นหัวหน้างานบริหารคณะทันตแพทยศาสตร์ค่ะ
พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ
นางดารณี ตาวิสุทธิ์ อดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย มาแทนท่านหัวหน้าห้องวิชาขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญพิชยาคุณเลขานุการคณะค่ะ เป็นเลขานุการที่ประชุมค่ะ
สวัสดีค่ะ วรวรรณ วงศ์ทวี ผู้ช่วยเลขาเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น แทนท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ อาจารย์ทันตแพทย์ดร.ชัยวุฒิ ชุณหพันธ์นะครับ หัวหน้าหน่วยคลินิกการรักษาโรคไร้ชิ้นคณะทันตแพทยศาสตร์ครับ ตอน นี้เป็นประธานอนุกรรมการนิทรรศการ
สวัสดีค่ะ อุปวรรณสินโท เจ้าหน้าที่หอการค้าจังหวัดขอนแก่น ตัวแทนประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น คุณปานี ธีรพานุค่ะ
วันเพ็ญเครือวงมนค่ะ ผู้ปฏิบัติงานฝ่ายการผลิตประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.นวรัตน์วราโชติสินเจริญค่ะ
ได้ประสานหลังจากที่คราวที่แล้วที่มาประชุมแล้วนะคะ ก็ได้ประสานติดต่อกับอาจารย์ณรงค์มา ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ แล้วก็ข้อความที่จะใช้ในการประชาสัมพันธ์ ในส่วนของสภากาชาดไทยนะคะ ตอนนี้ ลำดับแรกเลยคือเราทำในเรื่องของการที่จะเชิญคณะกรรมการ ไปร่วม ออกรายการทีวี ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างประสานงาน ว่าจะเป็นช่องใดรายการใดนะคะ อันที่สองก็คือ เราได้ส่งข้อมูลประชาสัมพันธ์เนี่ยให้กับพิธีกรในราย
จะฟังเพลงกันแล้วออกไปเดินเล่นกันแล้วเข้าเน็ตเช็คเมลทุกสิ่งอย่าง รอยยิ้มแสนน่ารักภาพริมฝีปากบางๆของเธอก็ยังตามมากวนใจ ทำไมใช่นางฟ้าแต่ทำไม่มองบนฟ้ากลับเห็นหน้าเธอทุกครั้งไป ดึกแล้วดูสิคงตาเท่าไหรในใจก็ไม่หลับสักที ลองคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อลืมเรื่องเธอได้สักนิดแต่ไม่เห็นมันจะดีขึ้นมา ยังไงกันนะ now มันมีแต่หน้าเธอมารบกวน ฉันนอนไม่ค่อยหลับชาดาดาหลับตาลงที่ไรก็คิดถึงเธอมากมาย